อ้าวเฮ้ยนั่นมันร้านอาหารที่เราชอบกินนี่นา ที่นั่นก็มี ที่นี่ก็ด้วย ทำไมร้านอาหารที่เราชอบมันถึงมีสาขาเยอะแบบนี้ล่ะเนี่ย แล้วทุกคนล่ะคะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงเห็นร้านอาหารหรือธุรกิจต่างๆที่คุ้นหน้าคุ้นตา ตั้งอยู่ทั่วทุกมุมโลกเต็มไปหมด ใครเป็นคนคิดค้นระบบแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้แกะรอยโลกลงทุนจะพาทุกคนย้อนรอยไปหาคำตอบกันค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ช่วยกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเอเชียธุรกิจด้วยนะครับ คำเตือน เนื้อหาคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา ไม่ได้มีเจตนาชี้นำการลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ แกะรอยโลกลงทุน รายการที่จะพาเพื่อนๆเรียนรู้โลกแห่งการลงทุนไปด้วยกันค่ะ ปัจจุบันนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ หรือร้านอาหารที่อยู่รอบตัวเรา ก็มักจะมีสาขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และกระจายตัวไปทั่วทุกที่อย่างรวดเร็ว แถมพอมีสาขาเยอะๆแล้วเนี่ย ยังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ด้วยยอดขายที่ทะลุเป้าแบบถล่มทลายอีก และสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ มีชื่อเรียกว่าธุรกิจแฟรนไชส์นั่นเองค่ะ แฟรนไชส์คืออะไร แฟรนไชส์คือรูปแบบธุรกิจอย่างหนึ่งที่เจ้าของแบรนด์ขายธุรกิจให้กับคนทั่วไป และอนุญาตให้ใช้ชื่อแบรนด์ สูตรการผลิต หรือระบบการดำเนินธุรกิจของตัวเอง เพื่อขายสินค้าหรือบริการนั้นๆในรูปแบบเดียวกันกับทางแบรนด์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว ทางเจ้าของแบรนด์จะกำหนดรูปแบบวิธีการดำเนินธุรกิจในทุกๆสาขา ให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันตามต้นแบบของบริษัทเท่านั้นค่ะ เพื่อรักษาในเรื่องของภาพลักษณ์และคุณภาพของสินค้าและบริการเอาไว้ค่ะ ซึ่งการทำธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์จะมีข้อดีตรงที่ร้านค้าต่างๆที่เป็นแฟรนไชส์ของแบรนด์จะกลายเป็นช่องทางในการขยายธุรกิจให้เติบโตไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วโดยอัตโนมัติ และยังเป็นการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก และมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมากจนเกินไป เรียกได้ว่ายิ่งมีสาขาเยอะ พบเจอได้บ่อย ก็ยิ่งมีคนรู้จักเยอะมากขึ้นนั่นเองค่ะ อีกทั้งเจ้าของแบรนด์เองก็จะได้รับรายได้ทั้งจากการขายแฟรนไชส์ส่วนแบ่งรายได้จากร้านค้า และค่าตอบแทนอื่นๆตามเงื่อนไขที่ทางแบรนด์กำหนดไว้อีกด้วยค่ะ โอ้โห ใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ ใครอยากขี่รถทัวร์ชนะสิชนะสิ เย้ย มิน่าล่ะ ผู้ประกอบการหลายๆคนถึงหันมาทำธุรกิจรูปแบบแฟรนไชส์กันเยอะขนาดนี้ แล้วธุรกิจแฟรนไชส์ที่นิยมทำกันเยอะๆเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นมาจากที่ไหนล่ะ จริงๆ แล้วรูปแบบของการทำแฟรนไชส์เริ่มต้นในช่วงยุคกลางของยุโรปค่ะ ที่ถึงแม้จะมีรูปแบบที่แตกต่างจากแฟรนไชส์ในปัจจุบัน แต่ก็มีแนวคิดพื้นฐานบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน เช่น การให้สิทธิ์ในการดำเนินกิจการ การควบคุมคุณภาพ และการแบ่งปันผลประโยชน์ โดยในยุคนั้นกษัตริย์หรือเจ้าผู้ครองนคร จะให้สิทธิพิเศษกับขุนนางหรือองค์กรทางศาสนา ในการปกครองพื้นที่ การเก็บภาษี หรือการทำการค้า และในบางครั้งก็มีการอนุญาตให้ใช้ชื่อหรือตราสัญลักษณ์ของสถาบันที่มีชื่อเสียง เช่น มหาวิทยาลัย หรือโบสถ์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในการดำเนินกิจการต่างๆ และกษัตริย์หรือผู้ปกครองนครเองก็จะได้ส่วนแบ่งจากเหล่าขุนนางด้วย ซึ่งรูปแบบก็จะคล้ายกับธุรกิจแฟรนไชส์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และหลังจากยุคนี้ไปก็มีการดำเนินธุรกิจในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงรูปแบบอยู่ตลอด แต่ระบบแฟรนไชส์เริ่มมีเค้าโครงที่ชัดเจนขึ้นมาครั้งแรก จากการดำเนินธุรกิจของบริษัทขายจากซิงเกอร์ โดยในปี 1850 ซิงเกอร์เป็นผู้ให้ความรู้ระบบการค้าปลีกแก่ร้านลูกข่าย ซึ่งถือเป็นต้นแบบของแฟรนไชส์เลยก็ว่าได้ค่ะ และในตอนนั้นซิงเกอร์ใช้วิธีสร้างเครือข่ายการขายปลีกด้วยระบบพนักงาน และการเป็น dealer ซึ่งกลุ่มที่เป็นเครือข่ายเหล่านี้ จะต้องจ่ายค่าสิทธิ์ในการเป็นผู้จัดจำหน่ายในระดับภูมิภาคด้วยค่ะ และถึงแม้ว่าการจัดการระบบของซิงเกอร์จะไม่สมบูรณ์ และไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ แต่ก็นับได้ว่าซิงเกอร์คือผู้หว่านเมล็ดพันธุ์ให้กับผู้สร้างระบบแฟรนไชส์ใหม่ในอนาคตเลยทีเดียวค่ะ จนการมาถึงของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเรย์ครอกก็ได้ปลุกไฟให้กับระบบแฟรนไชส์มากขึ้นไปอีก โดยเขาได้นำแมคโดนัลล์เข้ามาในกลางปี 1950 ที่ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นเจ้าของสูตรแฮมเบอร์เกอร์ แต่เขาก็ทำให้แมคโดนัลล์ประสบความสำเร็จอย่างมากจากการนำระบบแฟรนไชส์มาใช้ และได้เข้าไประดมทุนในตลาดหุ้นครั้งแรก ซึ่งราคาหุ้นของแมคโดนัลล์นั้นสามารถขึ้นได้สูงสุดเป็น 2 เท่าตัวในทุกเดือน และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้แฟรนไชส์อื่นๆเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เพิ่มอีกค่ะ จากนั้นร้านค้าทั่วทั้งอเมริกาก็หันมาทำธุรกิจรูปแบบนี้กันเพิ่มมากขึ้น จนฝังรากลึกลงไปในวิถีชีวิตของคนอเมริกัน เรียกได้ว่าเรย์ครอกคือคนที่ปลุกกระแสธุรกิจแฟรนไชส์ตัวจริงเสียงจริงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับประเทศไทยเอง ธุรกิจแฟรนไชส์ได้มีการริเริ่มมาแล้วกว่า 20 ปีค่ะ เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 ซึ่งธุรกิจแรก ๆ ที่ใช้รูปแบบแฟรนไชส์คือธุรกิจด้านอาหาร และร้านค้าแบบมินิมาร์ท ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดก็คงจะเป็นร้านสะดวกซื้อเปิดตลอด 24 ชั่วโมง อย่าง 7-Eleven ที่มีสาขาในไทยเยอะจนนับไม่หวาดไม่ไหว หรือชายสี่หมี่เกี๊ยว ที่คงไม่มีคนไทยคนไหนไม่เคยกิน แต่ถ้าอยากรู้ว่าชายสี่หมี่เกี๊ยวประสบความสำเร็จได้ยังไง รายการ The Success Diary ก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว ตามไปดูกันได้เลยนะคะ นั่น แวะขายของอีก แต่ถึงอย่างนั้นธุรกิจในไทยจะเป็นแฟรนไชส์ที่เน้นทำธุรกิจแบบซื้อเพื่อการลงทุนมากกว่าค่ะ จะไม่ค่อยมีการมองถึงการสร้างธุรกิจของตนเองเท่าไหร่ และในบางครั้งยังใช้การบริหารแบบเก่าที่เน้นความเป็นระบบครอบครัวเลือดข้นคนจาง กาสลอง2ปีอะหยอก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 รวมถึงระบบงานของบริษัทแม่ ที่เน้นการขยายธุรกิจที่มุ่งผลกำไรเท่านั้นทำให้อัตราความล้มเหลวของธุรกิจแฟรนไชส์ในภาพรวมของไทยเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคน โดยสรุปแล้วนะคะ ระบบแฟรนไชส์เป็นรูปแบบธุรกิจที่มีประวัติอันยาวนานมาตั้งแต่ยุคกลางของยุโรป และเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ จนมาถึงยุครุ่งเรืองในสหรัฐอเมริกา จากธุรกิจอาหารฟาสต์ฟู้ดและเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายมาถึงประเทศไทยของเรา ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นรูปแบบธุรกิจที่ช่วยให้แบรนด์สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว สร้างการรับรู้ในวงกว้าง และสร้างรายได้ให้กับทั้งเจ้าของแบรนด์และผู้ซื้อแฟรนไชส์แต่ก็มีความท้าทายเช่นกันค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว การทำธุรกิจแฟรนไชส์ให้ประสบความสำเร็จนั้น ต้องอาศัยทั้งระบบที่ดี การควบคุมคุณภาพ และการปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มลูกค้าในตลาดท้องถิ่นนั้นๆด้วยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลคือบทสรุปของแกะรอยโลกลงทุนตอนกำเนิดระบบแฟรนไชส์จากร้านเล็กสู่ธุรกิจเครือข่ายทั่วโลก ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบคลิปนี้นะคะ และเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะแกะรอยโลกลงทุนไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราว แต่จะช่วยให้เพื่อนๆเป็นนักลงทุนที่เพียบพร้อมกว่าใครสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ